สนับสนุนโดย เก้าสิบแปด อีสาน เอฟ เอ็ม คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ก็ละครในฮอยจะมีจบไปแล้วนะครับ ก็จะมีละครเรื่องใหม่ที่เป็นช่องวันนะครับสามสิบเอ็ดนะครับดาวจรัสฟ้าเล่นคู่กับพี่ต่ายนะครับยี่สิบหกกุมภานี้ on air แน่นอนนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ในเรื่องมีกุ๊กกิ๊กกับพี่ต่ายไหมคะ
ครับ
เพราะว่าแบบจะเป็นคู่จิ้นเรากัน
บ่อยครับ บ่อยมากต้องมีฉากกอดมีหอมแก้มมีทุกอย่าง
อ่า
นะครับมีปั้มมีทุกอย่างมีหมดเลยนะครับซึ่งละครเรื่องนี้ผมเล่นเป็นคนคือจริงๆตัวบุคลิกของนัทเองเนี่ยชื่อนัทนะครับ
ค่ะ
เป็นคนดีนะแต่เวลาแสดงออกจะเป็นคนแสดงออกแบบตรงกันข้ามหมดเลย
อ่า
นะครับเวลาเจอพี่ต่ายเนี่ยเรารักเขามานานมาก
ค่ะ
แต่พอเวลาเจอเขาเสร็จปุ๊บเราจะแสดงออกอีกตรงข้ามกันเหมือนกันแต่ที่จะบอกรักเขา ด่าเลยก็จะโดนตบเป็นประจำ <laughs> นะครับก็จะมีความสนุกสนานระหว่างคู่รัก เกิดขึ้นแล้วก็สุดท้ายผลสรุปของความรักนัทกับฟ้าจะเป็นยังไงติดตามชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยว่าละครเรื่องนี้จะมีอะไรบ้างสนุกมากมายแค่ไหนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย